สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ บุญธรรมนำโชคก็จะพาท่านผู้ชมมาที่บ้าน ทอท่องสุข เด็กสูตรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้เพื่อนก็จะมีแนวทางให้นะครับวันนี้ก็ ไปค่อยรับชมน้ำกันนะครับเนอกว่า คุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นจะให้ตัวเลขโชคลาภตัวใดนะครับเนาะในงวดวันที่1 เมษายน 2564คุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์
บอกสู้ผู้งวด อันนี้รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
เอาเขียนให้ลูกเบิ่งใน
ครับ
มื้อนี้รับประกัน5
เป็นหยัง
ล้านเปอร์เซ็นต์
อันเขียนให้ลูกเบิ่งในเป็นหยัง
วันนี้ขึ้นอีก4 ล้านเป็น5 ล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้รับประกัน5 ล้านเปอร์เซ็นต์
5ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ออกดอกแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าพ่อนี่ขังเลขไว้หนีไม่ได้
ค่ะ
ไม่ขังไว้
ขอให้รอเดี๋ยวครับ
เลขมาไม่เลขไม่มาด้วยกันก็บอก
ครับ
แล้วก็บอกตัวเด่นให้
ครับ
บอกไว้แล้วว่า
หลักมันจะมาตัวไหนบอก
ค้างไว้แล้วบ่พอว่าจะได้ก็ว่าหัน พอว่าจะได้ก็ค้างไว้แล้ววะ
เฮ้ยบอกก็ปีงวดก่อนครั้งไว้แล้วงวดนี้ก็ครั้งแล้ว
พ่อบ่ทั้งทุกครั้งตัวใดไว้จ้างวดนี้
เอ้ยเดี๋ยวยังว่ากันสวยเอ้ยใจห้อนนึกตัว
ใจห่อนนะ
เดี๋ยวจะบอก
พ่อแล้วมาแล้วขัง
ค่ะคุณพ่อ
ครับ
ไว้แล้ว
นะคะ คุณพ่อค้างไว้แล้ว
ขังใส่กล่อง
เดี๋ยวจะไปยกคู่กันไปเลย
นะคะ
ครับ
งวด
แน่
จะว่า80ตัวไป
เป็นรอยนะ
แล้วหน่วยละ10นะ
โอ้ค่ะ
บนล่างพร้อมหน่วย10หน่วย10ชื่อง่ายหน่วย10หน่วย10หน่วย10
ค่ะไม่ได้ขี้คุยเลยเนาะ
บ่ได้ขี้คุยถ้ามันเสียไม่สวามโดด บ่ได้สวจักเสีย
ค่ะ
โจ้ไป
ครับ
ค่ะ
ได้อยู่บ่
อัน
สนใจมาก
จะได้กันจะลืมเขียนให้ลูกเบิ่งเด้
เอาปากกามาก็สมุดนี่บ่
แฟนคลับนั่นอัน
สมม
มักฟังคุณตาเว้านะเพิ่นว่ามีความสุขมันม่วน
ติปากกา สมมติปากกา
ที่ละบางคนแบบว่าพอตาบ่สิหาครูที่มันเดี๋ยวนี้นี่บ่ทันรู้จักครูบ่เด้จักเป็นสีมาบ่ฮู้บ่เด้
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอก
ท่านผู้ชมกับเบิงมาเด้อครับ คุณตาเพิ่นกำลังเขียนเลขที่ไม่มาด้วยกัน
01 5 7 8
ไม่มา ด้วยกัน
แม่
ครับ
ลงไปลงไป สีง่วงได้สีง่วงว่าท่านได้จุดให้
ลายมือพริ้วขนาดเลยนะคะท่านผู้ชม
ขังไว้นี่ว่าจ้าบ่มานำกัน
ฮะเดี๋ยวจะบอกได้ไหม
อันนี้คือเลขที่คุณพ่อบอกว่าขังไว้แล้ว
อันนี้เลขหลัก
อันนี้เป็นเลขหลัก เป็นว่าเลขหลักนะคะท่านผู้ชม
นี้ก็ได้
นี้บ่ได้ไปไซบ่ได้เพราะว่า
ไปได้บ่ได้ขังมันไว้แล้วงวดนี้
เลขลักมี9 4 6 3 นะครับ
ขังไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ
เดี๋ยวที่เอาซอจุดจะทีมา
อันนี้คืออหยังค่ะอันนี้
ใช่
ซุ่มวงไว้คือหยังค่ะหนึ่ง
เขาเอิ้น
ไม่มาด้วยกันพี่เด้
อันนี้คือเลข01578
ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกันกับอันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้มันบ่มานำกัน
ครับ
เนี่ย
อ๋อไม่มาด้วยกัน
ผู้ใดไปซื้อเนี่ยทรัพย์สินก็ลงน้ำ
อ๋อแสดงว่าไม่เข้า
01578จะไม่มาด้วยกัน
จะไปซื้อได้ขาด
ห้ามซื้อ
คำมันซื้อได้กันมันเรียกเก็บเป็นร้อยตัวเลยเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เข้าใจบ่แล้วเขาสิย่อเลขให้บ่เกิน2-3 คู่
อันนี้บ่ต้องไปสนใจ
บ่ต้องไปเสียใจมัน
บ่มานำแน่นอน
เจอจะไปซื้อ
ไม่มาด้วยกันไม่มาด้วยกัน
คันผู้ใดซื้อเลขที่อธิบาย
เพียงแต่ไม่มาด้วยกัน
ซ้ำถึงว่าลงน้ำ
ค่ะ
จะบอกจะไปซื้อเชื่อได้กันนี่ บ่สิไปซื้อ01 05 07 08 87 85 87 1 01ซื้อจังก็ตามมันบอกใส่กัน
0157
ก็ตามมันบอกใส่กัน
8นะคะท่านผู้ชม
0157 8ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกัน
ที่เข้าใจบ่
โตใดบัดนี้มาน้ำกันพ่อเขียนก็ได้
เอาเดี๋ยวจะเขียนนั่นไปผมก็ใจร้อนแต่นอ
เอารอ
ไม่รุ่นนี้
ไม่รู้
คุณพ่อก็ไม่รุนคือกันเราเขียน
ไม่รู้
พ่อก็
แบบ
กันละ
18 ปีลูกก็13 ปีแล้วเนาะ
ที่ ตัวนี้จุดสองมันสิมาแห้ง
ค่ะ
ครับ
ตัวไดโนสิมาแห้งนะคะท่านผู้ชมรอเบิ่งเด้อ อ๋อคุณพ่อบอกว่าตัวที่จุดสองจุดจะมาแรงนะคะ ถ้าตัวไหนจุดสองจุดจะมาแรงบอกคะแสดงว่าเลขหกนี่มีสองจุดเด้อพ่อตัวอื่นคือบ่มีจุดพ่อ
เดี๋ยวจะจุดให้เลยไป
โอ้จ้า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 
โอ้ยใจร้อนจังเลย
ใจห่อนอีกแล
เจ้าเขาตัน้ก็ลองก็ลองมือเสียได้อยู่พุ่นเลย
ว ค่ะ
โอ้ได้ก็ได้อันนี้เขาก็ตันก็ลองกันเด้
ค่ะพ่อ
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่อุดรนะ
ไม่เกี่ยวบ่เกี่ยวไป เอาทางนี้ก่อน
ไม่เกี่ยวกับใครนะคะเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าล็อกไว้แล้วอ้าว
อ๋อครับ จุดสองจุดที่เรียกเป็นเลขหก
จุดสองจุดคือว่าบ่มาด้วยกันเนาะคือมาจุดอยู่สอง
จุด
เอา
น้อยๆ
ไม่มาด้วยกันทั้งนี้มันเป็นคู่กันนะพูดห่วย
ภายใน
อ๋อเลข6กับเลข
อ๋
อันนี้
5
อ
ไม่ติดโยงด้วยกันเนี่ยบ้านเนี่ย
6กับ 5 จะมาด้วยกันนะคะ
แสดงว่ามันสิแลนมาหากันมันจุดสองจุดคือกัน
มันจะไปหากัน
แลนมาหากัน
จ้ะ 6กับ 5 จะไปหากัน
มันจะไปเวลาคู่บ้าน
อยู่คนละหม่อง
แต่ว่าจะเป็นคู่บ้าน
อยู่คนละจังหวัดแต่แลนมาแต่งงานกันบ่เนี่ย
ก็เลย โอ้ยเขาคุยกันคือมือ
เฮ้ยเราถึงใจลูกเหรอ
จับคู่กันนะพ่อ
เซ็กซี่แล้ว
คุณพ่อคะ
จับคู่บ่ได้ใส่พระเอกกับนางเอกกัน
แสดงว่าเลขหกกับเลขห้านะคะท่านผู้ชมเป็นคู่กัน
ดังมากที่สุด
ดังมากที่สุด6กับ 5
ดังมากที่สุดนะคะ
แบบนี้
หกกับห้า
หาครูตุ้มน้อยให้เด้อ
คุณตามันก็จับคู่ให้เป็นเลข65ด้วยครับท่านผู้ชม
โอเคแบบนี้
เลขที่มาด้วยกันเป็น65นะครับได้หนึ่งคู่นะครับ65นะครับ
ตัวสาม
ตัว3จุดเดียว
อยากไปน้ำเขา
ตัว3จุดเดียว
ตัวสามมีหนึ่งจุดมีเอียวน้ำเขาบ่เนี่ย
ขอไปน้ำแน่
อ๋ออยากเอียวด้วย
ขอไปน้องเขา
คุณตาบอกว่าเลขสามมีหนึ่งจุดจะขอเอียวด้วยนะคะ
ขอไปไม่อายใช่
คุณตาคืออารมณ์ดีแท้เนาะมื่อนี้ท่านผู้ชม
653นะครับ
เอาทารุ่นเด้อค่ะทารุ่นจักอันไหนสิหนึ่งจุดสองจุดสามจุด
พี่เด้
8ก็มีจุดอีกแล้ว
มันจะมาได้ดิ
พ่อลูกนึกว่าสิโบมาน้ำกันมันยังมาน้ำกันได้อยู่เนาะ
ใช่ อยู่ใช่
กันนี่แล้วมันคู่กันนี่ล่ะ
เอามัน ซุ่มนี่บ่เอาด้วยกันเด้มันหาครูนึงปีเด้
อ๋อ นะคะลูกเข้าใจอยู่ค่ะ
เพี่พวกนี้ขอโอ้จูกูไปน้ำแน่ อีพ่อใหญ่ร้องคว้าไว้แล้วกูจะไปน้ำจูเรียกว่านี่มันมาซุ่มนี่
ค่ะ ค่ะ
จูจะมาขังกูได้ซุ่มนี่ไร
อ๋อค่ะ
มัน ออกความออกล้น
ค่ะ
มาดีหาคุย
ค่ะ
สี่สิมันจะมาหาหนึ่ง
โอ้
เห็นว่า
คุณตาเพิ่งจับปูให้เป็นเด็ก 41 นะครับ
อ๋อเลขสี่ไปหาหนึ่ง
ที่มันไปหาหนึ่ง
สี่หนึ่ง
อันลูกเข้าใจแล้วเลข6นี่2จุดเลข5กับ2จุด
อันนี้มันมาแห้งที่เกิด
6กับ 5นี่คือไปน้ำกัน
เออ
6556
ซุ่มจุดเดียวมันจะมานำกันเลยมาแล้ว
บัดนี้เลข3กับเลข8กับ1จุดมีเอียวน้ำแน่มันบอกคุณพ่อว่าเมื่อกี้
สี่กับหนึ่งสี่มา
สี่กับหนึ่งสี่มา
ก็เอา 3กับ 8นี่ไปน้ำกันบ่พ่อ
เออ
บัดนี้4กับ1จุด1กับ1จุด
มันจะมานำกัน
เพิ่นก็สิไปดึงกัน
เออ
เป็น4กับ1 1 4บ่พ่อ
เออ
โอ้ค่ะ
มานี่บ้า
อีหยังอีกเนาะบัด
จุ่มนี้บ่ได้ไปเด้อว่าเดี๋ยว
นี่เฮ็ดจะได้ซุนั้น
มึงมาขังกูว่าหยังไปให้สูก็ใช่
ค่ะ
ให้กูไปน้ำแน่ไปละ บ้าบ่เอาหรอก ตายเถอะมึง
ขาทิมเลยบ่พ่อ
ฆ่าที่บ่รอด
ปาด
ตัวใดครับ
ขาตัวไหนขาเลขศูนย์
เลข0 นี่ค่ะบ่พ่อ
ฆ่าที่เลย
ขาเลขศูนย์
อ๋อ
ขา
ทีม
ศูนย์ไม่มาแน่นอน
ตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
เออ
ศูนย์จะบ่มาหรือเปล่าครับ
0ไม่มาเหรอพ่อ
ไปมา
กากบาททิ้งนี่คือไม่มา
มึงช่างมัน
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม
ตัวใดที่มาได้จ้ะเน้นเน้น
ก็ดีๆไปดิ จัดไปสิก็
จับคู่ให้ลูกแน่บัดนี้ลูก
ก็ดีๆโยกมั่งสิก็ถือลงตัว
ถ้าเพิ่นบ่เข้าใจไหมพ่อ
ดีๆ
เอาพ่อเขียน
FC ทางบ้านเพิ่นบ่เข้าใจเด้
พ่อเขียนเป็นคู่ให้ลูกไหมทั้งนี้เนี่ย
จับคู่จับคู่
ที่จับคู่
เอ็ดเป็นคู่เป็นคู่แม่ลูกปึกแม่
ที่ปึกบ่
เอาลูกก็บ่ได้เรียนนั่น
ปึกมันก็อีปึกได้นี่
วิชาคณิตศาสตร์คืออันพ่อเนาะเขียนเป็นคู่แบบนี้
41นะครับ
41
เออคืออยู่บัดนี้
15
45เฮ้ย
เขียนตัวใหญ่ๆจักหน่อยแน่
45โอ้เลขสี่ไหม
อ๋อ 45ป่ะครับ
พ่อ
ก็ดีดิ
ตาบ่ดีคือพ่อเนาะ
เลขสี่ไหม
อ๋อ 45นะครับ
41 45
15ก็ว่าแหน่หมู่เจ้าก็ได้เราเขียน
บ่แม่นระว่าสี่ไหมระว่า
48
เอาตีเลข4บ่นั่น
สี่
เลข4 48คู่ที่3
นี่
48
อ๋อเลข4นะคะ
เอาเลขสี่ก็รีบลงรีบลง
38
38 65
65
65 5จุดเลย
เน้นๆนะครับ
พ่วนพ่อจุดหาจุดพุ่นเด้อ
เน้นมากเลยครับ
อันใดจุดหลายๆแสดงว่าพ่อมั่นใจมันบ่คะ
65 แสดง คุณตาทองสุขให้เน้นๆไว้เด้อครับเด้อเลข65
บอกคุณพ่อ โอ้ค่ะเน้นที่สุด65ใช่ไหมคะ
เออ
เน้นที่สุด65นะคะท่านผู้ชม
35
35
ก็ดีแล้วก็มีสติตัวมีชื่อยังหลายตัวแท้
โอ้ค่ะคุณพ่อค่ะ
ครับ
บนล่างนี่นี่
โอ้งาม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 
บนล่าง
เป็นบนล่าง
งามค่ะ
นี่
บ่หลายบ่หลายมี6คู่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหมดแล้วพ่อเนาะ
41 48
6ชุด
แต่ว่าคุณพ่อ
45 38
ชุดนี้เด้
สิเน้นที่สุดคือ 65เนาะ
65 3 จ้า 35
บักเก้าดิบักเก้าดิบ่อยากให้มันมาดอกแต่ว่าแกก็ขอร้อง พ่อใหญ่ข่อยเป็นน้ำมูเสียเปียงปะดา
ค่ะ ค่ะ
มึงมาหลายงวดแล้วมึงสิมาอยู่บ่ว่าซั่นดอก
ค่ะ
บักเก้านี่ล่ะ
ค่ะให้จะได้บัดนี้พ่อ
บักเก้านี่ติ
เก้าขอลองให้จะได้บัดนี้พ่อ
คันมึงมามึงมาเป็นตัวก็แปดซะบักห่านี่เป็นจังซั่น้
โอ ค่ะ
บ่จุด
อืม
หมอนี่
ค่ะ
บักนี่ตกอันดับแล้วล่ะ เพี้ยมันดัง
เลข5บ่พ่อ
พวก5พวก1พวก3ดังมากที่สุดคือใช้กันหลวด
5163นี่ดังคัก
เป็นได้
ศูนย์นี้บ่ต้องพูดถึง
จากสั่งมันอยู่
โอ้อยากสั่ง
แต่ว่ากี่ไหลได้หมอนี่
แน่นึกว่ากากบาททิมแล้วแม่
อาจจะร้อยเนาะครับเบอร์
โอ้ยอย่าเด้อหน่วยงับไปสิจังซี่ก็ได้6 0 3 0ในมันบ่เสียปานใดดอกแต่ว่าก็บ่เอามันคันมามันสิมาปี03 04 06
พ่อเอาสรุปเลยเด้อ
ที่สุดนี่
มีตัว
อ๋อมีเท่านี้บ่ค่ะ
65เลขไม่มี
41 45 65
อันนี้ค่ะที่คุณพ่อเขียนให้เนาะ
48 38และ35ครับ
41 48 45 38 35เน้นที่สุดคือ65นะคะท่านผู้ชม
รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์
ท่านผู้ชมก็ฟังคุณตารับประกันเด้อล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม กันนี้ก็เป็นเพียงตัวเลขแนวทางของคุณตาสุขนะครับ